Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best,
หน้าทางตะวันตกไป ตามตัวชี้ทางทับ 2075 เข้าสู่ถนน
die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread.
หมายเลข 2275
And I had so many dreams, then you hit your teens.
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา
Life ain't really what it seems, try to find out what it means.
วังงามหนองขวัญ จชป
Always do it on my own, so I gotta get through it.
180
And the only thing I know is to love what I'm doing.
ครับผมก็ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนักน้านักตกปลาทุกท่านนะครับผมก็วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับน้าศาลเบ็ดซิ่งนะครับผมที่สาร Channel นะครับผม ก็
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2275
วันนี้นะครับผมเสียง GPS ครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมก็ได้มีโอกาสมากลับมาพักผ่อนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่บ้านเกิดนะครับ เป็นเวลา 4-5 วันแล้วครับ ก็วันนี้ก็ได้เลิกครบกำหนดต้องกลับไปทำงานที่กำแพงเพชรแล้วนะครับผม
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
ก็
2275 อีก 6 กิโลเมตร
ระหว่างที่เดินทางไปกลับไปมาเนี่ย ก็สังเกตว่าหมายข้างทางนะครับ ระหว่างทางเนี่ยหมายเยอะเลย ก็เลยวันนี้ก็ จริงๆก็ วันนี้ไม่ใช่ทริปตกปลานะครับผมแต่เป็นทริปการเดินทางกลับไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม แต่เราจะเลาะตีข้างทางไปเรื่อยๆครับคือเจอตรงไหนจอดครับผมจอดตีครับผมก็เดี๋ยววันนี้ เราจะวิ่งผ่านจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็วังงิ้วโพทะเลประมาณนี้นะครับหนองตางู ไปจนถึงอำเภอคลองขุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ ผมจะได้ปลาหรือเปล่านะครับผมปลาช่อนนะครับผมก็เลาะตีปลาช่อนข้างทางไปเรื่อยๆครับผมเจอตรงไหนก็จอดนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in.
ครับผมก็ตอนนี้มาถึง แยกวังงิ้วนะครับผม จังหวัดพิจิตรนะครับ เราจะมุ่งตรงไปที่ อำเภอบางมูลนากนะครับผม ยังไม่เจอหมายครับตอนนี้ก็พอมีบ้างครับแต่ดูแล้วไม่น่าจอด ครับผมเดินทางต่อครับครับผมก็ตอนนี้ เราก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่เขตอำเภอบางมูลนากนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับผม ก็ มาเจอหมายนี้ครับเหมาะกับการจอดรถครับผม ก็เล็งไว้ตั้งแต่ ผ่านมาคราวที่แล้วแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูน่าจะมีตัวนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นปลายาง BIGASS 3.5 นิ้วนะครับผม ตีเป็นแบบ no single นะครับผม ลองดู น่าโดนแล้วเกินหมายนี้ มีตัวก็น่าจะกัดยากหน่อยนะครับตอนนี้มันบ่ายโมงเกือบบ่ายสองแล้ว กัดครับผมกัดครับ อยู่นะครับ อยู่นะครับ เซตฮุกครับผม ขาออกขวาครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม อุ้ยมีไซส์ด้วยครับผม โอ้ยหนักบัวนึกว่าตัวใหญ่ ไซส์ก็กำลังสวยครับผม โอ้เฟี้ยวเลยครับผม ไซส์โอเคครับ บาบุญนาคครับผมแตกแล้วนะครับ โอเคครับผมตามดูกันต่อครับผม เดี๋ยวตีดูอีกหน่อยครับถ้าไม่เจออะไรก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผมโอเคครับสุดยอดครับปลายาง BIGASS 3.5 นิ้วครับ โอ้โหฝั่งนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยครับผม เป็นหน้าโรงงานอะไรสักอย่างครับอ๋อเป็นโรงสีครับผม โอ้โหยาวเลยครับ นู่นเลยรถจอดอยู่นู่นเลยครับ ลองดูครับเผื่อมีตัวครับผม เราจะตีแค่ผ่านๆนะครับ แล้วต้องเดินทางอีกไกลครับผม จะมัวตื้อไม่ได้ครับ มีตัวกัดก็กัดไม่กัดก็ไม่กัดครับ นี่ครับ หน้าลงสีอะไรสักอย่างนะครับ นี่ดูสิ หมายหน้าโดนนะครับแต่ก็ตอนนี้มันเป็นเวลาบ่ายเกือบบ่าย 2 โมงแล้ว แต่ปลาก็ไม่น่าจะมีตัวใหญ่นะครับ มีขยับครับมีขยับมีขยับ มีขยับ โอ้ยกัดครับผม โอ้ย ออกมากัดแบบกระชากเลยครับ โอ้โหไม่ได้ส่งเลยนะครับผมสวนเลย เหยื่อกระเด็นไปแล้วครับ โอ้โหกัดโหดจริงตัวนี้อีตัวที่ขยับเมื่อกี้ครับ ว่าแล้ว โอเคครับผมไซส์สวยอยู่นะ ปลายาง BIGASS ครับเหยื่อกระเด็นไปแล้ว กัดโหดจัดเลยครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเดินไปเก็บครับผม โอ้รถอยู่ไกลด้วย <laughs> 2 แต้มแล้วนะครับ เก็บหมดนะครับวันนี้ เก็บนะครับแต้มที่2ครับผม เดินมาเอาเหยื่อด้วยพอดีเพราะเดินไปตัวเปล่าครับ แต้มแล้ว สองแต้มแล้วครับ เปลี่ยนเหยื่อครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อครับของนี้น่าจะได้แช่ครับผม แช่พักหนึ่งครับ สีแป๊ดเลย ฟ้าปิดๆครับต้องสีแป๊ดๆหน่อย น่าจะมีตัวที่3นะ ตรงนี้ หมายโล่งๆอย่างนี้ผมไม่ซ่อนตัวเบ็ดนะครับปล่อยเข้าร่องปกติธรรมดาเลย เดี๋ยวข้ามไปตีฝั่งนู้นเหมือนเดิมครับ กัดครับเฮ้ยกบ กัดครับกัดไม่โดนแล้วก็โดดหนีไป กัดครับผม กัดครับสายไปแล้วครับ อยู่นะครับอยู่นะครับ เดินไปสับใกล้ๆเลยครับ อย่าคายนะ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับอุ้ยมีไซส์ครับตัวนี้ ไซส์สวยครับตัวนี้ ดันโลครับ มิดเลย 3.5 นิ้วนะครับผม ปลายาง BIGASS นะครับ เข้าไปอยู่ในคอเลยทีเดียวครับ นี่ครับผม เต็มปากเต็มคอครับผม ดันโลครับตัวนี้ สุดยอดครับติดตามดูกันต่อครับผม ตรงนี้เดี๋ยวลอง skipping เข้าไปใต้สะพานดูครับ เผื่อจะมีตัวนะ มีตัวแอบนะ มีฟู่ครับ ครับสกิปเข้าไปใต้สะพานดูครับ ฝึกไว้ไม่เสียหายนะครับสกิปปิ้ง
ผมตอนนี้เราก็
เงียบครับ ไม่มีใครอยู่
มาถึงตลาดบางมูนาคนะครับผมอำเภอบางมูนาคนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับผม ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ในตลาดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปต่อครับเมื่อกี้แวะก่อนถึงตลาดสักประมาณ5 หรือ 7 กิโลประมาณนี้ครับ เก็บมา3 แต้มแล้ว ก็ เดี๋ยวดูว่าจะมีที่แวะอีกหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ฟ้าก็ครึ้มๆเหมือนฝนจะมาแล้วครับโอเคครับผมเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลย
ฝั่งนี้น้ำน้อยจัดเลยครับ ไม่แน่ครับอาจจะมีปลาค้างอยู่นะ ลักษณะจะน้ำนั่นไงนั่นไงกัดแล้วครับ กัดแล้วครับอยู่ด้วยครับ อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย ยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะ สายไปเรื่อยๆครับ
ตัวเล็กครับเดี๋ยวส่งนานให้ขย้อนเหยื่อได้นะ เสร็จฮุกนะครับนิ่งแล้วนะครับ โอ้ยหลุดเอาหลุดเลยติดแล้วนะครับเมื่อกี้ <laughs> หลุดครับผม เอาใหม่ครับ กัดครับผม กัดสวยเลยตัวนี้ ออกซ้ายนะครับ อ๋อจะเข้าใต้สวะไปแล้ว เซตฮุกเลยนะครับเดี๋ยวเข้าสวะนะครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม อ๋อมีตัวอยู่เหมือนกันครับ โอ้ไซส์สวยด้วยครับ ไซส์สวยอยู่ครับ อ้อนี่นะครับผมอ้วนตับเลย ครับช่อนบรรพตพิสัยนะครับผม แต้มที่4ของวันนี้แล้วนะครับ ระยะทาง เกือบ200 โลครับ ว้าว กับ BIGASS อีกเหมือนเดิมครับผม BIGASS สีส้มนะครับ อ้วนตับเลยนี่ครับช่อนน้ำใหม่ครับตัวลายๆ อ้วนเลยตัวนี้ BIGASS เต็มปากครับ โอเคครับผมยอดครับ ตามดูต่อครับผม ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะครับก็เหลืออีกประมาณสัก50 โลก็จะถึง อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับผม โอเคครับผมครับผมก็ สำหรับตอนนี้ก็เรา เข้ามาถึงพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับผม เป็นเขตอำเภอขานุนะครับผมก็อีก24 กิโลนะครับก็จะถึงคลองขลุงนะครับจุดหมายปลายทางของผมนะครับผม ก็ วันนี้ได้แวะแค่2ที่นะครับผมเก็บมา4แต้มนะครับ ก็ จริงๆหมายเยอะนะแต่ก็ ที่จอดรถเนี่ยมันไม่ค่อยมีครับผมจะจอดในพื้นที่เสี่ยงมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับผม ก็ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมแค่นี้นะครับผม
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม
Gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me. I have.